สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอโครงงานวิทย์เรื่องกระถางรักโลกครับ ผักตบชวา เป็นผักที่สามารถขยายพันธุ์ได้เร็ว ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาในการระบายน้ำ พวกเราเลยมาทำโครงงานวิทย์ การทำกระถางต้นไม้จากผักตบชวา
นี่นะคะ ผักตบชวาทำให้แหล่งน้ำเน่าเสีย และระบายน้ำได้ยาก
หลังจากที่เรานำผักตบชวามาแล้วนะครับ เรามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ
จากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตากแดดกันค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเก็บผักตบชวาแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ผักตบชวาของเราแห้งมากแล้วนะครับ ที่เราตากเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำมาปั่นให้ละเอียดเพื่อที่จะทำเป็นกระถางนะครับ
นี่นะคะคือกระถางที่เราตากแดดเราก็จะได้แบบนี้นะคะ
คือกระถางต้นไม้จากผักตบชวาที่เรามาทำกันนะครับ มันสามารถย่อยสลายได้จริง และสามารถลดโลกร้อนได้ ไม่เหมือนกระถางต้นไม้จากพลาสติก เพราะมันไม่สามารถย่อยสลายได้ครับ